สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เอ่อข้าว ที่เราปลูกไว้นะครับ ข้าวที่เราปลูกเป็น แม่พันธุ์ เอ่อข้าวเบอร์นะครับ เบอร์ พันธุ์ข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ อายุข้าวนะครับได้แปดสิบวันแล้วครับ ทยอยออก เอ่อค่อนข้างจะ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตรงนี้พื้นที่นาทั้งหมดก็ สิบสามไร่นะครับ ที่เต็มๆสิบห้าไร่ครับแต่ว่าเหลือใช้ปลูกก็สิบสามไร่กว่าๆนะครับสิบสามไร่สองงานประมาณนี้ครับ นี่ครับ ข้าวทยอยออกเอ่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพวกข้าวที่โยน เอ่อข้าวโยนข้าวซ่อมครับ อายุข้าวแปดสิบวันครับ น่าจะราวๆร้อยสิบ ร้อยสิบห้าวันนะครับ ข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งครับแล้วก็น่าจะเกี่ยวได้ ตรงนี้เป็นนาหว่านนะครับ ก็ อัตราส่วนในการ เอ่อหว่านก็ไร่ละ สามสิบห้ากิโลนะครับประมาณนี้ครับสามสิบหรือสามสิบห้ากิโลยังไม่แน่ใจครับจำไม่ได้นะครับ ก็ยังไง รอบนี้ ก็อยากจะได้ข้าวที่เกินนานะครับ ขอสักยี่สิบเกียนครับ ราคาข้าวไม่ดีแต่ขอให้ข้าวได้น้ำหนักครับ